นี่ Shinkansen เร็วขนาดไหนเรามาดูกัน
มันมีอีกลูกนึงนี่
ความเร็วนี่คือแบบระดับหูอื้อนะคะ
ใช่อ่ะ
ตอนนี้เรานั่ง Shinkansen กันอยู่
ใช่กับรถไฟอ่ะ อ้าว
เร็วไหม มีที่นั่งด้านใน Shinkansen จะเป็นอย่างนี้นะคะ โหลดรูปกันอยู่โหลดรูปกันอยู่ เห็นไหม อันนี้นะคะ ตั๋วรถไฟเอ้ยไม่ใช่หาก่อน ตั๋วอันนี้คือตั๋วคันโตะ Area Pass เราสามารถใช้นั่ง Shinkansen ได้ด้วย แต่ว่าถามว่าตัวเนี้ย ราคา 8,000 เยนเนี่ยนั่ง Shinkansen อย่างเดียวเนี่ยก็คุ้มแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นวันนี้ <coughs> หญิงเลือกไปไหน <coughs> ขอโทษเราเลือกไปที่สถานีคารุซาวะนะคะ มันจะเป็น outlet เราถือว่าเราได้มานั่ง Shinkansen แล้วก็ได้ไปช้อปปิ้งเล่นด้วย หรือว่าจริงๆเราสามารถนั่งไปถึงนากาโน่ได้เลยนะคะ นากาโน่ก็คือเป็นอีกเมืองหนึ่งที่ มีจะเรียกว่าอะไรมีลิงแช่ออนเซ็นหรือว่าจะมีสกีหิมะนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราอยาก save เวลาลูกค้าอยากไปช้อปปิ้งเราก็เลยไปแค่คารุซาวะนะคะ ตัวเนี้ย คือเวลาเราขึ้นรถไฟ Shinkansen หรือพวก Limited Express ต่างๆเนี่ยมันจะมี 2 แบบก็คือว่า Reserve Seat กับไม่ Reserve Seat หมายถึงว่าระบุหมายเลขที่นั่งหรือไม่นะคะ ถ้าเราต้องการระบุหมายเลขที่นั่ง เราถือตั๋วตัวนี้นะคะ ไปที่ออฟฟิศ JR Pass ออฟฟิศของ JR แล้วเราก็เดินไปบอกว่าเราจะไปไหนให้เขา reserve seat ให้ มันก็จะ fix seat มาให้มันก็จะบอกว่า car number เนี่ย car number หมายถึงว่าเราขึ้นตู้ไหน แล้วก็นั่งที่นั่งเบอร์อะไร แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรารีบเราไม่ทัน เราก็ไปดูหน้าจอว่าขบวนที่เราจะไปอย่างเงี้ยค่ะ มันจอดอยู่ที่ track ไหน track ก็หมายถึงชานชาลานะคะ แล้วก็เราก็ต้องมาดูด้วยว่า สมมุติว่ารถไฟมี 10 ตู้ตู้1ถึง4เนี่ยคือ non reserve หมายถึงว่าเราขึ้นไปแล้วเราจะนั่งที่นั่งไหนก็ได้ ตู้8ถึง10 เป็นตู้ reserve อย่างเงี้ยเราจะไปนั่งของเขาไม่ได้เขาจะ fix ระบุที่นั่งอยู่นะคะ นี่เราดูความเร็วของ Shinkansen กันต่อดีกว่า นี่ เร็วไหมเร็วไหม
มาก
ดูนะคะ